ที่หนึ่ง วาที Google แปลชื่อของมันไว้ว่า ผู้พูด ผู้กล่าว ผู้ชี้แจง สงสัยว่าแม่มันคงตั้งชื่อแก้เคล็ด เพราะมันไม่เคยพูดกับใครนอกจากเรื่องค่าเช่าบ้าน
วาทียืมที่ชาร์จแบตหน่อยดิ
ค่าเช่า
เออขอชาร์จก่อนเดี๋ยวโอนให้
เหลือมึงคนเดียว
นี่มึงจะไม่คุยเรื่องอื่นเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่าเช่า
ขอที่ชาร์จก่อนแบตจะหมดแล้ว
แปดพัน
และถ้าไม่จำเป็น ผมไม่เคยเห็นมันอยู่ใกล้ใครเกินหนึ่งเมตร หรืออาจจะมากกว่านั้น มันไม่เคยขอให้ใครทำอะไรให้ และไม่เคยรับน้ำใจจากใคร
ไม่กิน ไม่ต้อง ไม่ไปอ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ซิปไม่หลุด ไม่
ผมดูจากอาการแล้ว มันน่าจะเป็นโรค พิสแทนโทโฟเบีย หรือโรคกลัวการไว้ใจคนอื่นช่วงเริ่มๆ ถ้าไม่ติดว่าบ้านมันกำลังจะโดนยึด มันก็คงไม่มีทางให้ใครหน้าไหนเข้ามาเหยียบในบ้านหลังนี้แน่ๆ ทีที่สอง ทีเด็ด เด็กวรรณศาสตร์ ปีสาม มันเป็นคนพูดจาหมาไม่
แดก ให้แดกขี้กูก็แดกแล้วหิวชิบหายเลยอากาศร้อนชิบหายเลยเนี่ยไข่กูสุกหมดแล้วรีบๆปั่นได้เปล่าช่วงขามได้แค่นี้เหรอวะ
พูดจากวนตีน ปากหมา กักขระ มึงมาพาเวยอันดับหนึ่ง แต่พอเป็นกับต้นไม้ มันจะพูดเพราะมาก
ไหนดูซิวันนี้น้องหลิวเป็นไงบ้างพอสดชื่นเลยนะเติมน้ำหน่อยนะจ๊ะแข็งแรงดีนะเอาไปเลยจ้าอิ่มน้ำไหมจ้าอิ่มน้ำไหม
ทีเด็ดยังเป็นหนุ่มนักออกกำลังกายสาย burn ประจำบ้าน ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้กลัวอ้วนหรอก มันกลัวอย่างอื่น ทีที่สาม หนุ่มนักดนตรีคลาสสิกสุดฮอต ที่เปลี่ยนผู้หญิงมาเยอะพอๆกับตัวโน้ตในดนตรีคลาสสิก เป็นเดือนคณะดุริยางค์ปีสาม ชื่อว่าทีโด แต่จริงๆ ชื่อมันก็ไม่ได้แปลกขนาดนี้หรอกครับ
ทำไมอ่ะ ไม่เอาดิเราชื่อทีอ่ะ
มึงชื่อทีเฉยๆไม่ได้
ฮะ
ก็บ้านนี้คนชื่อทีเยอะแล้วอ่ะ
งั้นเอางี้ป่ะงั้นเรียกเราว่า ที ได้ป่ะ
ฮะ
ก็ที่บ้านเรามีพี่น้องเจ็ดคนอ่ะพี่สาวคนโตชื่อโดเรมีฟาซอนลาแล้วเราชื่อที
โด งั้นมึงชื่อทีโดแล้วกัน
ไม่เอาน่าเกลียด ที่เหอะง่ายๆเพียงเดียว
ทีอะไรของมึง
ที่เอาใหม่
ที
เพี้ยน ที่
ที
มันชัดไปหน่อยเดี๋ยวค่อยฝึกก็ได้ โดเมื่อกี้ก็เพี้ยนนะโด
ทีที่สี่ พี่ใหญ่จอมระเบียบของบ้าน ปีสี่ เอกฟู้ดไซเป็นคนที่ทำอะไรทีก็เป๊ะทุกตารางนิ้ว สมชื่อไหมที ดูเผินๆ ก็ดูเป็นคนเจ้าระเบียบธรรมดาคนหนึ่ง ไมที อยากฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน
ข่าวร้ายแล้วกัน กูกลัวข่าวดีอ่ะไม่อยากฟัง
ผมไม่เข้าใจหรอกว่ามนุษย์คนหนึ่งจะมีเหตุผลอะไรที่จะกลัวข่าวดี งั้นบอกข่าวร้ายก่อนแล้วกันนะ ข่าวร้ายก็คือน้ำแข็งที่ฝากซื้อหมด ข่าวดีก็คือ ได้น้ำเย็นมาแทน
นี่มันข่าวดีตรงไหนเนี่ย กูฝากซื้อน้ำแข็ง กูก็ต้องอยากได้น้ำแข็งดิ กูจะเอาน้ำแข็งมาทำสมูทตี้ มึงจะให้กูเอาน้ำเย็นทำสมูทตี้ไง
งั้นกินเองก็ได้ หิวน้ำอยู่พอดีเลยอะ
ขอเช็คอาการอีกสักระยะ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่ามันเป็นโรคยูโฟเบียหรือโรคกลัวข่าวดีหรือเปล่า
เธอพาคู่รักของเธอมานอนที่นี่บ่อยไหม
และไอ้นี่คือทีที่ห้า เมธี มือเขียนบทละครอันดับหนึ่งของนิเทศปีสามภายใต้ลุคเด็กนิเทศสุดแนว ใครจะรู้ว่าบทที่มันเขียนเนี่ยไม่ต่างจากละครตบจูบหลังข่าว
เขียนบทอะไรของมึงวะ ในชีวิตจริงใครเขาจะเรียกชื่อกับนามสกุลนะ
เมื่อกี้ที่กูพูดอะแค่ชื่ออย่างเดียว
ฮะ อัครเดชเนตรประสิทธิ์
ชื่อแบบนี้อะดีแล้ว จะได้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ไง
และสิ่งที่ไม่เข้ากับลุคเด็กแนวของมันอีกอย่างก็คือ มันเป็นโรค Phasmophobia หรือพูดภาษาง่ายๆก็คือ มันกลัวผีขึ้นสมอง ถึงจะเป็นเวลากลางวันแสกๆมันก็ยังกลัว
ยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่
ไอ้จิ๋วว่า
อยู่ ขี้มึงเหม็นที่อะไรขนาดนี้เนี่ย
เอาขี้อาม่ามึงหอมมึงไง
อาม่ากูปิดประตูไง
เออลืม